สวัสดีครับตอนนี้คือเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ว้าววันนี้ผมก็จะมาในอวตารใหม่ๆนะครับโอ้ อืมที่คนสร้างเกมเขาก็เข้าใจทำนะครับผมก็จะมาแบบ สุ่มผลแจกมือใหม่กันอีกแล้วนะเนี่ยโอ้โหอะไรอะไรก็มือใหม่แต่ถ้าผลดีๆผมที่ผมต้องการน่ะผมอาจจะไม่แจกก็ได้นะเด้อ <laughs> โอเคไปสุ่มกันเลยนะจ๊ะ อาลาสลันมันงงง โอ้ yes เดี๋ยวไปตัดตอนที่เราอยู่ที่เกาะ ลิงจิ๊กแจ๊กกันเลยนะครับโอเคครับตอนนี้เราก็ถึงกันแล้วนะครับไอที่เกาะลิงนั่นไงผมใช้เป็นผลแบ็กกี้นะ เวลาผม พี พี เขาจะได้แบบไม่ต้องมายังไงล่ะ เวลาผม พี วี พี เขาแบบ ชอบมาเอามีดมาฆ่าผมนะครับ ผมก็เลยต้องใช้เฮ้ย ผลมังกรเลยเหรอเออ เจอกูแน่ มึงอยู่โลกไหน มึงอยู่โลกไหนเดี๋ยวกูฆ่ามึงแน่ ตายซะ เด็กกระโปรง ตายซะ โอ้ยคนว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โหดจังโหดจังโหดจังอุ้ยอุ้ยอุ้ย จะตายนี้ มาดิมาเออ ทุกคนผมอยากจะฆ่าให้ทุกคนดูว่าไอเนี่ยมัน เกิดไปอยู่ดีก็จะมาฆ่าผมนะครับ อ้าวผมแตกโอ้โห ผมเนี่ยชาตินี้สู้ใครไม่ได้แล้วโว้ยโอเคโหเอาใหม่เลย ขายหน้าเลยว่ะท่านผู้ชม ก่อนที่เราจะไปเราต้องมาฆ่าแชงคูดนะ วิวเก็บเท่าชั้นเลยนะโอ้โหฆ่าแล้วตั้งหมื่นนึง เฮ้ยไอคนเมื่อกี้มันจะหมดละมา อยากทำสูตรป่ะ มีลิงไหมลิงเอ้ยลิงเกิดอยู่นะครับ ลิงเกิดอยู่นะครับ ไหนเขาว่าให้ฆ่าลิง ปึ๊บปึ๊บโอเคเรียบร้อย แล้วก็ ลอง reset ตัวละครสามครั้งนะ ผมไม่รู้นะครับว่านี่เฮ้ยเดี๋ยวผลปีศาจโอ้ผลหนามนะครับ ไหนเราจะลองแบบมา reset ตัวละครสามครั้งที่เขาแนะนำกันนะครับ อันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันจะตรงกับสูตรใครแต่ว่าผม คิดขึ้นมาเองเลยนะครับมาหนึ่ง สอง สามครับโอเคแล้วก็ใส่ซา skill ใส่ เอ็น พี ซี ตัวที่ขาย ขายเลยนะครับ นี่โอเคเปิดฮาคิหน่อยเฮ้ยเหมือนไฟไหม้เลยว่ะ เหมือนไฟไหม้อวตารผมเลยนะครับ มา ทำการปล่อยพลัง skill ปึ๊บโอเค ปล่อยพลัง skill นะครับ โอเค เอาแบบปล่อยทุก skill อะ แบบเอาปล่อยทุก skill ครับปุ๊บโอเค ครบแล้วก็หมุนห้ารอบนะหนึ่ง สอง สาม สี่ เฮ้ย สี่ครั้งนะห้านะ โอ้มา สุ่มผลกันเลยนะครับ กว่าก็จะได้ผลกักปุกว่ะ อืม เงินไม่พอเงินหรือ อือฮึ โอ้หนึ่งพันเก้าร้อย โอ้ my gosh เดี๋ยวผมขอไปเอาเงินก่อนนะจ๊ะ โอเคนะครับตังผมก็ครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับมา มาสุ่มกันเลยเมื่อกี้ทำสูตรไปแล้วนะ ไม่รู้ว่าสูตรจะหายหรือยัง ถ้าผลดีผมก็จะกินเองนะครับอุ้ยเอานะ โอเค เงินถ้าจะครบแล้วแหละ ปึ๊บ เฮ้ย ผลอะไรตันตรา ตาฮะ ผลน้ำแข็งเหรอ อืม ใครจะเอาผลน้ำแข็ง พิมพ์อะไรอะฟังไม่ออกนะ ใครเอาผลน้ำแข็งเฮ้ยไอคนนี้มาจากโลกสองนะเนี่ย นายผลน้ำแข็งไหมนายฟาร์มนะ ใครผลน้ำแข็งบ้าง ฮัลโหลใครผลน้ำแข็งบ้าง ผลดีเฮ้ยนายใช้ผลอะไรโอ้ผลบอมเอาป่ะเอาป่ะเฮ้ย ฮัลโหลยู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  อ่าฮะ อ่าฮะเอาไหม ยูอ่ะ เอาเลยอู้กิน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  ยูยูงับโอ้โห ยูเนี่ยเราใช้ skill นี้ อะไรเนี่ย โอ้ my gosh โอ้นี่ไงเขาก็ถึงอากาศโอ้ my gosh แล้วก็ x x เลยครับ ขอบคุณมากนะครับมาถ่ายรูปก่อนได้ไหม เออนี่ฟาร์มง่ายละ ไหนฟาร์มดิเพื่อน ว้าววันนี้ผมก็ได้ทำความ ความดีไปที่เรียบร้อยดูคนข้างหลังผมดิ โอ้โหยังผลน้ำแข็งถือว่าผลน้ำแข็งนี่ก็ดีอยู่นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ถ้าได้ผมมังกรนะผมกินเองแน่นะครับ บ๊ายบาย